สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
กลับมาพ้อกับสองเกลอส่อ channel อีกแล้วครับมื้อนี้สิมาเบิ่งหมูป่าครับเคยเบิ่งเทียหนึงแหละครับสามเดือนที่ผ่านมาครับวันนี้สิมาเริ่มเบิ่งใหม่ครับมันเหลือบ่หลังจากมันเกิดโรคกับขายไปวางปีใหม่
ก็อยู่คอกนี่ก็สองตัวครับ
สองตัววะ
สองตัวบ่
พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ครับ
อ๋อนี่แม่นบ่
ครับผมเอาพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์มาทับกัน
โอ้ยังงามอยู่ครับอันนี้ว่างครับ
เพราะว่าคอกว่างนี่ขายออกครับคอกว่าง
อันนี้อีหยังนี่
อันกันยุ่งกันแมลงครับ
โอ้
อ่ะเปิดกันไปเลยเปิดไปได้บ่นี่
เข้าไปได้ครับ
เอาไปเลยโอ้โอ้โอ้ขอขอขอนี่แม่ม่านบ่นี่
แม่นครับ
ท้องแม่นบ่นี่
แม่นครับแม่ท้องครับ
โอ้
ใกล้สิออกแล้วครับ
โอ้อ้วนเดี๋ยววะเนาะ
อ้วนสมบูรณ์ครับ
นี่ก็ท้องคือกันครับนี่
ท้องจักเดือนแล้วนี่นอน
ใกล้สิออกแล้วครับนี่เมษานี่ครับ
โอ
กลางเดือน้เมษานี่แหละครับ
นี่ดิ บ่เห็นว่ะ
นี่กระท้องบ่นี่
ท้องครับ
โอ้แสดงว่าอีกจักหน่อยนี่ที่
ครับนี่
มีลูกเป็นร้อยอีกตัวนี่ที่ได้ขายอีกแล้วตัวนี่
ครับผม ใกล้แล้วครับ
โอ้
ครับ นี่ออกลูกอยู่สองตัวครับ ตัวนี้ก็กลางเดือนหน้านี่แหละครับ นี่ตัวนี้
ตัวที่สามมันบ่
ครับ กลางเดือนหน้านี่แหละครับแม่นครับ
กลางเดือนเมษา
ประมาณกลางเดือนเมษาครับตัวนี้
โอ้ยเดี๋ยวนี้สรุปว่าเดี๋ยวนี้มันจักตัวมันจักตัว
ม่านอยู่นี่อยู่หันสามอยู่ขอบสุดท้ายตัวหนึ่งแล้วก็ออกลูกแล้วสองตัว
โอ้ไปเบิ่งลูกเนาะเบิ่งลูกออกลูกกัน
ครับนี่ครับมาเบิ่งครับ
ออกได้จักมือแล้วนี่
อันนี้ออกได้เกือบอาทิตย์แล้วครับ
โอ้จักตัวก็ออกจักตัว
ออก
โอ้แม่ใหญ่เลย
สิบตัวครับ แต่ว่าตอนนี้เหลือเก้ามันนั่นนอนเต็งลูกมันตายตัวหนึ่งครับ
โอ้
แม่มันสมบูรณ์ของแมน
ครับ
แม่น
คือไล่งามครับเถหมูหน่อยอยากเอาไปเลี้ยงเด้ว่ะแต่ว่าเห็นว่ามีเวลาเลี้ยงโอ้โอ้หวงแม่มันห่วงโอ้
โอ้แม่มันหวงแม่แม่แม่มันหวงลูก
หวงครับ
มันห่วง
ผมเข้าไปยังไล่ตาม
พุ่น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 
บ่
หวงครับ
ห่วงโอ้เหลือเก้าตัวครับ
โอ้นอนนอนเพิ่นเป็นคนดูแลอยู่นี่บ่นอน
ครับผม
โอ้มื้อนี้เจ้าของฟาร์มมันบ่อยู่
ครับ
ตะกี้หมูหลายๆนี่ขายเบิดเป็นว่าปีใหม่
แม่นครับ ปีใหม่ขายออกเบิด
อ๋อบัดนี้สิเริ่มคลอดออกกะสิมี
กะ เริ่มเป็นเพาะไม่ครับ รุ่นนี้
นู่นนี่เห็นบ่
ครับ
ข้าวเดียวมันบ่
ครับผม
ตัวนี้ดิตัวนี้นี่
ตัวนี้นี่ออกลูกมาหาตัวนอนเต็งตายไปสองเหลืออยู่สามครับมาพี่ครับมาอยู่คอกพี่มาอยู่คอกกัน
โอ้ อายุสาม ผมจะขอพี่บ่
นี่ครับ
ผมขอต่อไปครับพี่น้อง
โอ้นี่บ่แม่นลูกมันบ่
ครับ บอครับ อันตัวนี้แม่ม่านครับ
อ๋อมัน อ๋อมันมาอยู่น้ำซื่อๆโอ้มัน
ครับ
โอ
เป็นหักกั้นโอ้กำลังงามเลยครับ
โอ้นี่นี่ออกได้จักเดือนแล้วนี่จักมื้อแล้วนี่
อันนี้นี่ได้เดือนกว่าๆครับนี่
เดือนกวนบ่
ครับ
ถ้าแม่นขายกันราคาเท่าใดตัวซ้ำนี่
ตัวซ้ำนี่ก็ เจ็ดแปดร้อยนี่แหละครับ
โอ้เก็บเป็นร้อยบ่โอ้ก็บ่แพงเลยเนาะ
ครับ
โอ้หมูใหม่เจ็ดแปดร้อยบ่
ครับเพราะว่า
มันถ้าได้ได้
อืม
น้ำหนักบ่
แม่นครับ
เท่าไรตัวละพันกว่าที่เขาต้องสิบโลบ่
ตัวละพันกว่ากับ อันพร้อมทับเลยครับ
โอ้
โอ้นี่เพิ่นกินง่ายๆเลยบ่นี่
ครับก็ต้มข้าวใส่ผักใส่หยังให้กินนะครับ
อืมผักดิบกินบ่
ผักดิบก็กินครับ
เพิ่นกล้วยก็กินบ่
แม่นครับ
โอ้นอนเป็นตาหักเดี๋ยววะ
โอ้ มื้อหนึงก็กินข้าวจักเที่ย
มื้อนึงก็ ข้าวต้มนี่ ให้สองเวลาครับเช้ากับแลงยามเว้นก็สิมาเอาฟันต้นกล้วย
โอ
ฟันต้นกล้วยให้แล้วก็หาบักหุ่งสุกมาให้จังซี่นะครับแล้วก็เอาน้ำใส่ห้างไว้ให้
อืม โอ้อิหยังหมูมันอิหยังกินได้หมดเป็นพืชเป็นผักกินได้หมดบ่อย่างง่ายตัวนี้
แม่นครับ ผักกระถินต้นผักกระถินยอดผักกระถินก็เอามาให้ครับ
อยู่นี่ทั้งหมดนี่ทั้งทั้งตัวใหญ่ตัวใหญ่จักตัวทั้งหมดนี่
ถ้ามี ตัวใหญ่นี่แปดครับ
ตัวตัวน้อยนี่ลูกมันจักตัวทั้งหมด
แล้วก็ ลูกมันอยู่คอกคุณเก้าตัวอยู่คอกนี่สามตัวก็เป็นสิบเอ็ดตัวครับรวมทั้งเบิดเดียวนี่หมูยี่สิบเอ็ดตัวครับ
สามตัวสิบเอ็ดโอ้ เอแม่มันนี่จักตัวก็
แม่แปด
ถ้าออกสมมติว่าถ้าออกออกแม่ละสิบเนาะเอาเอาแม่สิบเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็ได้แปดสิบตัวบ่
แม่นครับ
ปีนึงออกสองเทีย
ครับ
ก็เป็นร้อยหกสิบตัวตัวนี้
ครับผม
ถ้าถ้าเก็บตัวก็ไล่มาอีกลงมาอีกแนวนึงกันบ่
แม่นครับ
ถ้าถ้าสิบนี่คือได้ร้อยหกสิบตัวบ่โอ้คือแพ้ไปแต่ว่า
สูงสุดก็สิบตัวต่ำสุดก็ห้าตัวครับ
โอ้ ห้าตัวโอ้ถ้าห้าตัวแปดห้าสี่สิบปีหนึ่งสองเทียกับแปดแปดสิบก็บ่ธรรมดาเด้เนาะ
ครับ ครับ
เอาเฉลี่ยหกตัวเนาะต้องงวดเนาะ
ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ
โอ้ โอ้
ต่ำสุดได้นี่ครับ
โอ้เลี้ยงปีเดียวมีหมูเป็นร้อยตัวนี้
ครับ
ร้อยกว่าซะเนาะ
แม่นครับ
เล่นได้ดีตัวนี้
ครับ คืออย่าง อี พี แรกแม่นบ่ครับ
เออ
อี พี แรกที่ว่าผมปล่อยให้แล่นเล่นน้ำปลายางคือว่าผมปล่อยเป็นแบบเลี้ยงธรรมชาตินะครับ
เออ เออ
อืม
ยามไปแรงมันก็สิเข้าคอกของมันเอง
โอ้ วันนี้ช่วงนี้มันมันมีโรคแล้วบ่อยากปล่อยมันบ่
แม่นครับ
อืม
ก็เลยล้อมไว้แม่นบ่
เลยล้อมไว้นะครับ
แต่ว่า เดี๋ยวอีพี่หนาจะพาไปเบิ่งกันเพิ่นแยกออกไปอีกคอกนึงนะครับเพราะว่าเพิ่นกันไว้ค่ะมันเป็นโรคคอกนี้เหมือนกับสิยังคอกอื่นไว้ เฮ็ดพันธุ์ต่อไปนะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งก่อนนะ
แม่นครับ
นี่ก็คอกกันเก้าตัวเนาะ
แม่นครับ
โอ้ลูกมันนี่ให้กินหยัง
ลูกมันนี่กินนมแม่ครับช่วงนี้
โอ้
คันซ้ำสามตัววังหันนี่ก็เริ่มสิกินกินห้ำกินข้าวต้มน้ำแม่ได้แล้ว
โอ้นั่นแม่เลยเล่นบ่
ครับ
อืมนี่แหละครับพี่น้อง ถ้าสนใจยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ก็กำลังที่จะขยายพันธุ์อยู่ข้าวเดียวนะครับหมูหมูหมูแปดตัวตัวเนาะ
ครับ
ข้าวเดียวก็เป็นร้อยครับประมาณภายในปีนี้นี่ครับฮอดร้อยแน่นอน สิ้นปีนี้แหละเนาะ
แม่นครับ
แม่พันธุ์งามๆเลยครับ
แมนเลี้ยง
ลูกก็น่าฮัก
เลี้ยงง่ายพร้อม
กับภาคใต้ก็โทรมาอยากให้
บ่ อืม
อยากได้ไปเลี้ยงนะครับแต่ว่า
อืม
อืม
มันก็อยู่ไกลพวกหมู่ผมก็บ่มี ยานพาหนะไปส่งให้
มันค่า
อืม
ค่าขนส่งมันก็แพงนะครับ
มันค่าเนาะมันแพง
แล้วก็มันก็บ่บ่มีใบจากกรมปศุสัตว์นำ
อืม
อ๋อเฮาก็ขายแต่ส่วนเฮาก็บ่มีขายแล้วแม่นบ่
แม่นครับอยู่ เขตแถวจังหวัดสุรินทร์ แถว โคราชแถวนี้ก็ไปส่งให้ได้อยู่ครับ
อืม
แต่ว่าจักหน่อยนี่ประมาณเดือนสองเดือนนี่ก็ผู้ใดอยากสนใจก็โทรมาทักลงมาทักคอมเมนต์เข้ามาในในในเพจสองเกลือนะครับ เดี๋ยวสิสิคุยกับนอนอีกทีนึงว่า สิขายกันราคาเท่าไหร่แม่นบ่
แม่นครับ
เพราะว่าตอนนี้บ่มีขายเพราะว่า
เออ
เพราะว่าตอนนี้กำลังหมูกำลังคลอดนะครับ
กำลังสิ
กำลังคลอดให้มันรอดก่อนบอกง่ายๆเนาะแม่นบ่
แม่นครับ
พวกไปก็สิเสี่ยงกันบ่มันน้อยแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ มันหน่อยครับ
ประมาณสองเดือนได้บ่สองสามเดือนจังซี่แม่นบ่
กับสองเดือนมันก็เซากินนมแล้วครับ
โอ้ประมาณนี้เนาะเนาะสองสามเดือนเนาะ
แม่นครับ
อืม แต่ว่าจังได๋ก็ให้มันเรื่อยๆแต่ว่าถ้าช้ามันบ่ค่อยยั่งถ้าบ่ได้ช้าต้องจองไว้แม่นบ่
แม่นครับ ต้องจองไว้ครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็โทรมาสั่งจองจากผมนี่แหละครับ
เออ อืม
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 เพราะว่าในเพจเก่าเขาเจ้าเบิ่งในเพจเก่านะครับ ใน อี พี แรก เพราะว่ามันมีเบอร์โทรผมอยู่ในหันเขาเจ้าก็โทรมาสั่งจองไว้ผู้ละสองตัวผู้ละสี่ตัวจังซี่นะครับ
อืมโอ้โอ้ช่วงนั้นมันมีเป็นหกสิบเลยแม่นบ่หกสิบเจ็ดสิบเลยแม่นบ่
แม่นครับช่วงนั้นมันเกือบแปดสิบตัวครับ
อืม
ช่วงที่ว่า อี พี แรกที่ว่ามาไทยนะครับ
อืม แม่นแต่ว่าตอนมาหลายอีหลีเนาะ
แม่นครับ
ก็เต็มกับสุขคอกเนาะ นี่แหละครับหมูป่าที่มันรอดจาก ที่แรกก็ขายปีใหม่เนาะวันหลังมาก็เมื่อโลกกันบ่
ปีใหม่ แม่นครับ
นี่หมูนี่คือว่ารอดแล้วหน่อยเนาะ
แม่นครับหมู่นี้รอดไปแล้วครับ
นี่แหละครับ หมูป่ามันอาจจะทนกว่าหมูบ้านได้เดี๋ยวนอนบ่
ทนกว่าครับ
บ่ พันธุกรรมมันที่อาจจะแข็งแรงกว่าเนาะ
อาจจะแข็ง
แม่นครับ
อืม
แรงกว่า
นี่แหละครับจังไดก็ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเอานอนนอน ว่าจังไดก็ขออันคน
อ่าให้นั่น
อ่า
ดูแลหมู
จังใดก็ฝากติดตามพวกผมได้ด้วยครับ แล้วก็ฝาก ฟาร์มมันอรพิมนะด้วยครับ
ถ้าถ้าผู้ใดถ้า
ถ้าถ้าสนใจก็ติดต่อมา ทางผมได้ครับ เบอร์โทรอยู่ อี พี แรกครับ ในสองเกอสอ
ครับ
channel นี่แหละครับ
เดี๋ยว ใครอยากมาสอนเรื่องเลี้ยงก็จังไดก็ได้เห็นบ่
ได้ครับ
ครับนี่แหละครับ
ผมก็สิแนะนำวิธีให้นะครับ
เออนี่แหละ
อืม เอาลูกมาซื้อแล้วกันแนะนำแนะนำวิธีเลี้ยงพร้อม
แนะนำให้พร้อมครับ
อ่า
แนะนำวิธีเลี้ยงให้พร้อมครับ
อ๋อ
แม่นแม่นบ่ได้ซื้อจากถามก็สิก็แนะนำให้กันนะบ่
อ่าผมก็ ให้ข้อมูลได้นะครับ
ครับครับเอาอันนี้ก็สิลา
สั่นทีมงานสองเกอสอ channel ผมนอนนอนหน้าครับ นิดสองเกอแล้วก็สันต้นต่อ
นี่สองเกิด
ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอย่าลืม
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ ถ้าชอบถูกใจก็ คอมเมนต์เข้ามาด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ